มะละกอ อยู่ในสวนทุเรียนนะครับ มะละกองั้นนะครับอยู่ในสวนทุเรียนนะ
นี่เนี่ยแล้วก็พันเรือ
ครับ อันนี้พันธุ์ผมเรียกไม่ถูกนะอันนี้พันธุ์อะไรนะมัน
มันขายส้มตำเนาะ
ใช่ครับมันขายส้มตำนะ
ทีนี้ก็ขายพันนะ
ไม่มีขายมันมีขายอยู่ขายต้นพันธุ์เนี่ย ขายต้นพันธุ์ทุเรียนนะ
ว่าที่เสือโปรกมัง
ในแปลงมะละกอก็ขายต้นทุเรียนเหมือนกัน
มันพันนี้
นะ
ไม่ชอบเหลืองยาวๆนะ
ครับ ลูกยาวลูกใหญ่นะที่นี่เขาปลูกมะละกอในสวนทุเรียนงั้น
พันเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าพันธุ์ไอ้นี่มันพันธุ์
เข้าใจเรื่องดีนี่
จำไม่ก็ได้ผมว่าเมื่อก่อนเขาเรียกว่าพันธุ์แขกดำแต่นี้มันไม่ใช่มันเริ่มกลาย
แข็งดำมันทางดำ
ใช่ครับมันจะดำนะ
นี่มัน ขาวนะ
อยู่ในป่าทุเรียน
เป็นไก่ลูกแก่
ครับ
ไก่จำสมตำ
เอาให้ขายลูกเหลืองขายลูกเหลืองโรงงาน
ลูกซุกลูกซุก
ครับลูกสุกขึ้นแต้มอย่างนี้ ต้นทุเรียนนะ พี่น้องชาวจังหวัดสงขลานะครับมาดูการปลูก มะละกอนะครับในสวนทุเรียนนะเขาบอกว่าห้ามปลูกไม่จริงนะครับนะได้ขายนะครับนะ ปลูกแล้วขายแล้วได้ตังค์นะเห็นนะ เราดูแล้วก็เอานะ ปลูก มะละกอในสวนทุเรียนนะครับนะอันนี้ ลองคิดดูนะครับปลูกแล้วได้ตังค์นะครับ นี่โคนทุเรียนนะ